บริษัทตั้งหวังเจ๊ง บริษัทสุดโด่งดังย่านสำเพ็ง
ทุกคน งานที่สั่งไว้ทำเสร็จหรือยัง ผมได้ค่าทุนแค่วันพรุ่งนี้เท่านั้นนะ
ได้ค่ะ ขอเวลาอีกสัก2 วันได้ไหมคะหัวหน้า
ไม่ได้ เพราะผมคือประธานบริษัทถ้าไม่ส่งงานในวันพรุ่งนี้ผมจะตัดเงินเดือน
ยังไงยังไงก็ไม่ส่งพรุ่งนี้หรอกค่ะ
เออทุกคนฉันได้ข่าวว่าหัวหน้าจะเปิดบริษัทใหม่
มันน่ายินดีกับหัวหน้านะ
น่ายินดีตรงไหนวะมันเดือนจะไล่หาอยู่แล้วแต่เราก็ได้เงินเดือนเท่าเดิมอยู่ดี
เช้าของวันส่งงาน
ขออนุญาตค่ะมาส่งงานค่ะ
เชิญครับ ทำไมใบงานมีแค่3 ฉบับครับ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
คนไม่ส่งงาน กลับไปครับ
ดังนั้น หัวหน้าจึงเดินกลับเข้าไปในห้องของลูกน้องอีกครั้ง เพื่อไต่ถามความจริง
เมื่อวานใบงานมีแค่3 ฉบับนะใครยังไม่ส่งงาน
ฉันได้ค่ะหัวหน้า
ถ้าเกิดไม่ส่งก็เอาตามที่พูดไปเมื่อวานก็แล้วกัน
ใจเย็นๆหน่อยนะ ที่หัวหน้าพูดก็ทำถูกที่ถูกแล้ว
ลองคิดดูดีดีๆก่อนนะ
ทำตามไปเถอะ
หัวหน้าคะ ดิฉันขออภัยที่ดิฉันใช้กริยาไม่เหมาะสม และใช้คำพูดไม่ดีกับหัวหน้า ดิฉันจะรีบทำงานให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ ขอโทษจากใจอีกครั้งค่ะ หลังจากนั้นหัวหน้าก็รีบเข้ามาปิดแล็ปท็อปของตัวเอง ก่อนจะเดินออกมาเพื่อกลับบ้าน
โอ้ดีมากเลยตั้งใจนะ
การใช้ภาษาหรือการสื่อสารที่ไม่เหมาะสม ขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วยค่ะ